Stamp and seal, uh. All this money, money, money coming to me. No handouts, I really had to do it for me. Watch me work, watch me work, watch me work. Get out the dirt. All this money, money, money coming to me. No handouts, I really had to do it for me. Watch me work, watch me work, watch me work. Get out the dirt.
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ โอ้โห วันนี้ก็แต่งตัวกันเต็มยศมากๆเลยนะคะ
เต็มตัวนิดนึง ไม่ค่อยชินเลย
เออ รู้สึกว่าไม่ได้แต่งหน้าทำผมแต่งตัวแบบเป๊ะขนาดนี้เดี๋ยวโชว์นิดนึงเป๊ะมากมานานแล้ว
แต่ว่าวันนี้วันนี้เรากำลังจะเดินทางไปที่สนาม ไปพบกับเจ้าหน้าที่
ใช่ค่ะ Chase Center
เอ็นบี เอ on ground ก่อน
ใช่ ดังนั้นวันนี้เราก็ต้องแบบ formal นิดนึงใช่ค่ะ
ต้องเรียบร้อยนิดนึง
ก็เดี๋ยวถ้าไงนะคะ ตอนนี้ค่ะก็ออกมาจากโรงแรมแล้วนะคะกำลังจะขึ้นรถไฟ จริงๆแล้ววันนี้เขานัดกันประมาณบ่ายสามโมง แต่เราเนี่ยไปเร็วๆเลยดีกว่าไปกะว่าจะไปถึง
ครับ
Chase Center สักประมาณ สิบโมงกว่าๆเพื่อไปพบกับเจ้าหน้าที่ไปรายงานตัวเขาให้เรียบร้อย
อืม
เดี๋ยวเราเนี่ยจะได้ไปถ่ายทำคลิปรอบๆ Chase Center ให้เพื่อนได้รับชมกันด้วยว่ามีอะไรยังไงบ้าง
ครับ
เป็นกำลังใจให้พวกเรานะคะ แล้วก็คอยติดตามชมคอนเทนต์ค่ะ ที่จะอัดแน่นเต็มให้กับทุกคนได้รับชมไปตลอดทริปนี้เลยค่ะ
ครับ
ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง ยี่สิบสาม Mania ค่ะ แล้วแน่นอนนะคะ ตอนนี้ค่ะ เราอยู่กันที่ Chase Center ค่ะ
มุมนี้สวยมาก
มุมนี้เป็นมุมที่สวยมากนะคะเพื่อนเราเลือกเดินกันมาแล้ว สรุปว่ามุมนี้สวยที่สุดก็เลยคิดว่าจะต้องมาเปิดคลิปให้เพื่อนได้เห็นความสวยรับรู้ถึงความอลังการของ Chase Center ในวันนี้
เดี๋ยวเราจะพาเดินทั่วเลยครับรอบๆสนามหรือว่ามันมีตรงไหนอะไรยังไงบ้าง
เออ อยากจะให้ดูความเป๊ะของเรานิดนึงค่ะ วันนี้มีความเป็นทางการมากนะคะ
มันไม่ค่อยชินเลยเนาะใส่สูทผูกไท
แต่รองเท้ารองเท้าอาจจะผิดนิดนึงแต่เดี๋ยวให้พี่ตูนมีรองเท้า มีรองเท้าส้นสูงมาด้วย
เออ
<laughs> เออไม่ค่อยชินเหมือนกัน รู้สึกว่าไม่ได้แต่งหน้าทำผมแบบตึงๆแบบนี้ตั้งแต่สมัยเป็นแอร์มานานมากแล้ว
ที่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 เห็นอยู่นี่นะครับ เหมือนเป็นแบบว่าศิลปะนิดนึง
อ่าฮะ ค่ะ
คือทางสนาม Chase Center เนี่ยเขาก็จะร่วมกับ museum ของที่เนี่ย แต่เขาก็เอามาเป็นเหมือนสถาปัตยกรรมหน้าสนามครับ
อืม
ถ้าเกิดเพื่อนๆลองสังเกตเห็นไหม จะมีรูปนักกีฬา มีอะไรอย่างนี้
อืมเราก็จะเห็นแบบว่าเป็นเหมือนแบบกลมๆอ่ะ
อืมสวยสวย
ใช่ไหมคะเป็นเป็นลูกแบบอลูมิเนียมกลมๆเนาะซึ่งแบบสวยมากมันจะแบบแสงอะค่ะมันจะกระทบแล้วก็สวยมากแล้วตรงนี้นะคะถ้าเห็นเนี่ยจะมีรูปนักกีฬาเดี๋ยวจะเก็บบรรยากาศไปฝากเพื่อนๆค่ะ
อ่าเดินมาดู
It's Jerry. Seen some shit, I guess I'm kinda jaded. Speak my mind when I'm kinda faded. We fucked once like a year ago. She still hits me up. She thinks we kinda dated. Wasn't there for that conversation. Feel free to have your point of view. Basically, it fell in my lap. What the fuck was I supposed to do? I think it's catching up to me, need a head start. I just gotta make it to a check mark. Even when they got me on the ropes though, I come back with it like I'm Bret Hart. On the wave running like a jet ski. I don't text it back, that's a pet peeve. Uh-huh. I just need a minute, let me just breathe. Finally hit it back like next week now.
และด้านนี้นะคะส่วนด้านนี้ค่ะก็เป็นทางเข้า นี่
ปกติก็เข้าทางนี้ฮะ
ใช่ค่ะ
แฟนๆก็เข้าทางนี้
แล้วก็จะมี entrance อีกทีหนึ่งอะไปข้างบนนะคะ
ใช่
ด้านนี้ก็จะเป็นข้างบนเลยค่ะนี่เดี๋ยวเราจะพาทุกคนเนี่ยเดินขึ้นบันไดตรงนี้ขึ้นไปนะคะ ดูว่าข้างบนเนี่ยมีอะไรบ้าง ซึ่งก็มีอะไรที่น่าสนใจเยอะมากมายไปค่ะ
Picking it up like Jenga is hitting the floor. I done had it all thrown at me. I told him, give me some more. Give me some, give me some. I was the kid who was sleeping in class. Ain't give a fuck, I'm just speaking the facts. Didn't do shit, was still easy to pass. I was too busy just dreaming that. Hey. What are you dreaming of, Jerry? Ass. So what, bro? Everybody does it. Come on. I fuck a rapper up, it don't matter who. I need a crown.
ตอนนี้นะคะเราก็ขึ้นมาข้างบนเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ
เราอยู่ด้านบนฮะ
สวยมากเลยเนาะมุมนี้เราก็ยังคงจะต้องจะเห็นทางเข้าอยู่ด้านล่างนั้นอยู่นะคะ แล้วก็เห็น Chase Center
แต่ตรงนี้จริงๆ ตรงนี้ตาม plan เนี่ยเขาจะทำเป็นเหมือนสวนสาธารณะนะ แต่ตรงนี้ยังไม่ค่อยเรียบร้อย
อือฮะ
มองไปก็จะเห็นมหาสมุทรแปซิฟิก ด้านนี้ก็จะเป็นสะพานเบย์บริดจ์เห็นไหมเห็นชัดเลย
เออ หมุนไปดูสะพานเบย์บริดจ์
ถ้าเกิดมองไกลๆตรงนู้นนะฮะ เห็นไหมฮะ ตรงนี้จะเป็น East Stand โลโก้ของ Golden State Warrior จะอยู่ด้านนู้นหลังภูเขาลิบๆนั่นฮะ
ไหนตรงไหนคะ
นู่นน่ะ
ตุนชี้ตรงปะตุนชี้ตรงไหมตรงไหม
เห็นไหม เออ
ปึ๊บ
มันมองไม่เห็นมันอยู่ตรงเนี้ย
โอเค นี่นะคะอยู่ทางด้านนี้เลยค่ะ
มันอยู่ตรงเนี้ย
เดี๋ยวไปใส่ลูกศรให้เอา
ปึ๊บ
เออ
แต่จะบอกว่าอยู่มุมนี้เห็นเบย์บริดจ์ชัดมากเลยเนาะแล้วก็วิวตรงนี้สวยมากเลย
ใช่
เดี๋ยวขอถ่ายรูปไปฝากเพื่อนๆด้วยนะคะ มุมนี้
Less, it's no deal, dog. I don't think they running at my pace. Jordan ones, gotta keep them laced. If she bad, I might have to get a taste. Whip go vroom, all set I'm on a chase. I don't think they running at my pace. Jordan.
ตอนนี้นะคะเราก็ขึ้นมาด้านบนแล้วค่ะ แล้วก็ส่วนด้านหลังนี้อย่างที่เห็นเลยค่ะเป็น box office นะคะ ก็คือที่ซื้อตั๋ว ถ้าหากว่าใครเนี่ยไม่ได้จองตั๋วออนไลน์มาไม่ได้เข้าไปซื้อในเว็บไซต์ก่อน อยากจะมาซื้อที่หน้างาน ก็นี่เลยค่ะสามารถมาติดต่อเจ้าหน้าที่แล้วก็ซื้อตรงนี้ได้เลยอ่ะเดี๋ยวให้มินเอเล่าให้ฟังค่ะว่าตั๋วเนี่ยว่าตั๋ว
ก็มาตรงนี้แหละครับ ครับ
เอ็น บี เอ Final ที่ Chase Center ที่ไม่เคยทำให้เราผิดหวังเลยนะคะ ราคาเท่าไหร่บ้างคะเนี่ย
แพงมากครับ ล่าสุดที่เช็คนี่คือด้านบนเนี่ยนะ ประมาณถูกสุดก็คือ สองหมื่น กว่า ถ้าด้านล่างไม่ต้องพูดเลยครับ เป็นระดับแสนน่ะ
โอ้โห โหดมากเลยค่ะ
แพงมาก
โอเค เดี๋ยวเราจะเก็บบรรยากาศไปฝากแล้วเดี๋ยวเราจะพาเดินไปรอบๆนะคะ ข้างบนเนี่ยค่ะก็จะมีทั้ง
ลมแรงมาก
team store
ครับ
แล้วก็มีทั้งร้านอาหารค่ะ เดี๋ยวพาไปดูค่ะเพื่อนมาริก้าแอนดรูค่ะทุกคนกำลังซ้อมอยู่ โอ้โห นักข่าวคนสวยของพี่ตูน อยากขอร่วมถ่ายรูปคู่อ่ะเดี๋ยวขอถ่ายรูปคู่ด้วยนะ เดี๋ยวแอบเดี๋ยวแอบดูเขาซ้อมก่อนตัวจริงน่ารักมากเลยอ่ะ ตื่นเต้น Hi Malika. Hi, I'm your big fan from Thailand. I'm so yeah, I'm doing a YouTube channel on N B A too.
Nice to meet you. Oh, very cool.
Oh my god, I'm so excited to see you. <laughs> Oh my god, oh my god. Yeah, you are my role model.
Oh, you can aim higher than that. But <laughs>
Yeah. <laughs>
it's so nice to meet you. Oh, we're taking a picture?
Big fan of you.
Yeah.
Yeah.
It's nice to meet you.
Yeah, nice to meet you too. ดีใจมาก
Galaxy.
Yeah. Someone at the door ajar, now I'm here to stay. Tell me who the fuck gonna face the music. More brick laying, less screen time. Been cutting back on the daily usage. Long road for the road dogs, but the weird miles from a soapbox. Got B K Ts on this bitch, so everybody getting rolled on, yeah. Yeah, everybody getting rolled on. Check artist credits on B M I. I'm just too kind to expose y'all. And I see a team with a ghost sign and question if y'all ever wrote songs. All enemies of mine a band study. Please don't test me, I'ma know it all. Got platinum songs in the vault collecting dust. If we talking about showing up, then y'all attendance suck. Both feet on the gas pedal, bitch, I ain't letting up. Started singing, they fell in love. Came a long way from being talentless. Be anything I was challenged in. Pressure turned me into a precious cut. Floodlights to the flooded chain. thirty city tour in a ton of states. I can't wait till I up the leaves from the minors in my art come of age. Seen a lot of people planting seeds to the dream, growing patient and run away. I cultivated, irrigated it, now the growth amazing. I love the change, oh yeah. Been laughed at before. Been little bro, not the same one saying pass me the torch. I ain't passing y'all shit. For the skate, California license plate, when I'm passing y'all in. Take that to the chin. Lay back, let's succumb to it, then, then shit could get spicy. Ain't shit sweet cause the light skin. I don't take.
ก็อยู่หน้า Team Store กันแล้วนะคะ เดี๋ยวจะไปเก็บบรรยากาศให้เพื่อนๆดูค่ะ ว่าใน Team Store เนี่ยมีอะไรน่าสนใจบ้างนะคะ แต่ว่าที่ตูนแอบเห็นมาเนี่ยจะมีสินค้าที่เป็นซีรีส์ของเอ่อ Conference Final นะคะ แล้วก็เป็นของ เอ็น บี เอ Final จะค่อนข้างเยอะเลยค่ะ เดี๋ยวไปดูกันค่ะ
ไป ไปเร็วๆอย่างเงี้ย
แต่เก็บไปหมดแล้วนะ footage อะโอเค นี่นะคะ ในส่วนนี้ก็จะเป็นของ เอ็น บี เอ Finals ค่ะ ก็จะเป็นเสื้อยืดนะ โอเค แล้วก็มี hoodie
ราคาหน่อยครับ ราคา เก้าสิบสี่
ราคาก็เบาๆค่ะ <laughs> ไม่เบานะได้ข่าว
โอ้โหเก้าสิบห้า ตัวละ เก้าสิบห้า เหรียญ
เออ นี่ค่ะ นี่แล้วก็อันนี้ที่ตุนชอบมากเลยค่ะ เป็นแบบลูกบอลแบบเป็นคริสตัลเลยอ่ะ
อืม สวารอฟสกี้ด้วย
เออ ใช่ สวยงามมาก อันนี้ก็จะเป็นส่วนของเสื้อยืดอีกค่ะ โอเค ไปต่อเลย แล้วก็อันนี้ค่ะ อันนี้ของของตอนที่เป็น
อันนี้สวยมาก
อันนี้คือใช่ค่ะ
ตอนได้แชมป์อะแชมป์ conference
ตอนที่ได้แชมป์ Conference Finals นี่ เออ อันนี้สวยดูดีเนาะ
สวยสวย
ของจริงแล้วดีงามมาก
เท่าไหร่ครับ
สี่สิบเจ็ดจุดเก้าเก้า ดอลค่ะยังไม่รวม
อือหือ
tax โอเค แล้วก็ทางส่วนด้านนั้นจะมีเจอร์ซี่นะคะ จริงๆเนี่ยแอบมาดูแล้วเจอร์ซี่เนี่ยค่ะ เขาจะมีเป็นโลโก้ของ เอ็น บี เอ Finals ด้วย พามาดูกัน
นี่นี่ต้องบอกเพื่อนๆก่อนนะครับ ว่าเรามาถ่ายตั้งแต่เที่ยง ถ้าเกิดมาช่วงก่อนเกมสัก สองชั่วโมงสามชั่วโมงนี้แน่นเอียด
เนี่ยค่ะ ก็จะเป็นแบบ เจอร์ซี่ที่มีแบบว่า นี
ปัก
่
Final
เป็นโลโก้
ใช่
Finals
อันนี้ตัวเท่าไหร่ครับ
ตัวนี้เป็นตัวตัวตัวนี้เป็น Swingman ใช่ค่ะ
Swingman เผื่อใครสนใจราคาได้ถาม
หาราคาไม่เจอ ร้อยสี่สิบเก้าจุดเก้าเก้า
โอ้โห
ก็คือร้อย ร้อยห้าสิบ
แพงมาก
อันนี้
นี
ทีมงานเอามาให้
่
ทีมงานแบบชอบมากเลยค่ะอันนี้
ของไปเดินไป
นี่ค่ะ
โอเค
เดี๋ยวของแป๊บเดียว เดี๋ยวเขาตกใจ โอเค แล้วก็มาดู authentic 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 authentic
นี่ครับ Authentic
authentic ค่ะ authentic มีไหม แต่ถ้าเป็น authentic จะไม่มีเออ
James Wiseman
แต่ถ้าเป็น authentic จะไม่มีโลโก้ Finals ค่ะ
เอ๊ะมีนะ ด้านล่างป่ะตูนดู
ไม่ม
ไม่มี
ี authentic จะไม่มีอ่ะ
เออแปลก
น่าจะทำไม่ทันหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะ
เท่าไหร่ Authentic
สองร้อยสามสิบเก้าจุดเก้าเก้า
สองร้อยสี่สิบ
ค่ะ ก็คือ สองร้อยสี่สิบ เราปัดขึ้นเลยค่ะ แล้วตรงนี้จะเป็นหมวก เป็นเสื้อ แล้วเดี๋ยวมีด้านบนอีก
อืม
ด้านบนจะเป็นสินค้าผู้หญิง ตุนจำได้เมื่อคราวที่แล้วตุนก็มาเดินดูข้างบน
อ่าป้า แต่ใหญ่มากนะ team store ที่นี่
โอเค โอเค แล้วก็นี่แหละค่ะ ข้างบนนี้นะคะ ก็จะมีเสื้อยืดเพิ่มเติม แล้วก็จะเป็นของผู้หญิงกับของเด็กอยู่ด้านนู้นค่ะ อ๋อ อันนี้ก็คือเป็น เสื้อของ Western Conference Final อ๋อ
อ๋อ นี่ไงวันที่วันที่ได้แชมป์เขาก็ใส่ตัวเนี้ยแชมป์สายแชมป์สาย
ใช่ ใช่ค่ะ สวยงามเหมือนกันนะ
สวย อันนี้ตัวเท่าไหร่ครับ
อันนี้เหรอคะ
เผื่อเพื่อนๆอยากรู้
สี่สิบเก้าจุดเก้าเก้าปัดขึ้นเลยค่ะห้าสิบ
โอ้สี่สิบเก้า อ๋อ ถ้าเป็นผู้หญิงสามเก้าเหรอ
อ๋อ ใช่ regular price อ๋อ ลดราคาเหรอ ใช่ใช่
เออ
มันลดราคาเหลือ สามสิบเก้าจุดเก้าเก้า อันนี้เป็น regular อยู่ที่ สี่สิบเก้าจุดเก้าเก้า นี่
อื้อหือสวยมาก
ดีงามเอาต้องโดนสิเนี่ยอย่างเงี้ย คือสินค้าเขาเนี่ยนะคะ ดูได้ครึ่งวันยังไม่ครบถ้วนเลยค่ะ มันเยอะมาก พามาดูของผู้หญิงด้วยค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวนี้เรามี เอฟ ซี ที่ผู้หญิงที่ดู เอ็น บี เอ ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวต้องเอาใจด้วยค่ะ
เยอะครับ
นี่ของผู้หญิง
เมื่อเช้าเมื่อเช้าเราก็เจอแฟน YouTube ชาวไทย
เออ ที่นี่น่ารักมาก
โอ้โหถ่ายรูปกัน
นี่ค่ะของผู้หญิงก็จะมีแบบชิคๆหน่อยนะ ก็น่ารักดีนะ
อืม สวย
เออใช้ได้นะ
อันนี้มีธีมจีนนิดนึงด้านล่าง
ใช่ ก็จะเป็นแบบเสื้อ crop นิดนึง
สวยครับ
นี่นี่
อืมหืมอืมสวยสวย
อ่า นะ วิมีแบมแบมมีเสื้อแบมแบมด้วยค่ะ พามาดูหน่อยด่วน
แบมแบม
นี
อืม่ เออสวยอ่ะ
แบมแบม
แอดมินตูนต้องจัดซะหน่อย
นั่นน่ะสิ เออซะหน่อยแบมแบม มีมีสองแบบนะคะมีแบบนั้นแล้วก็มีแบบนี้ด้วยค่ะของแบมแบมค่ะ
อืมสวย
เออดีงามมาก
แต่ไม่มีของผู้ชายเนอะแบมแบม
ไม่เห็นเท่าเท่าที่ดูยังไม่เห็นนะคะ
มีแต่ของผู้หญิง แสดงว่าเขาต้องรู้ว่า สาวๆชอบแบมแบมเยอะไง
นี่เสื้อ hoodie ก็จะแบบน่ารักมากเลยค่ะเป็น hoodie แบบ
อืมสวย
อืม เออถูกใจสาวๆ โอ้ยตอนนี้ถ่ายรีวิวก็จะสหิวแล้วค่ะแถวนี้ตอนนี้ยังไม่ค่อยมีร้านเลยเปิดเลยนะคะเรามาทานร้านนี้
ยายเนาะ
Dumpling Time ค่ะ
โอเค everything okay
น่าจะเป็นแบบขนมจีบอะไรอย่างนี้เนาะ ไป
Yeah, okay, we have. Thank you. Thank you.
โอเค
Not yet, not yet.
สรุปว่าอ้าวเขามานั่งกันเรียบร้อยแล้วเดี๋ยววันนี้เรามาทานอาหารกันก่อน โอ้อาหารก็มาแล้วค่ะเสี่ยวหลงเปา
อันนี้เป็นร้านอยู่ในบริเวณของสนามเลยนะฮะ
ใช่ใช่เมื่อกี้ถ่ายตั้งแต่ทางเข้ามาแล้ว ควันขึ้นน่าทานมากหม่ำก่อนนะ
ระวังหกนะมันมีน้ำข้างในนะ
มันต้อง ใช่ใช่นี่ไงมันต้องดูดน้ำก่อน
ร้อนนะ
อร่อยมากร้อนมากด้วย
จริงปะ
อ่ะ อร่อย
นี่เรามาทำงานหรือเรามากินเนี่ย
ไม่กองทัพต้องเดินได้ด้วยท้องเราต้องอิ่มก่อนแล้วเดี๋ยวเราจะไปทำงาน
โอเค โอเคครับ
อืมอร่อย
ดีไหม
ดี ดีงาม
มิสเตอร์ดีเกี๊ยวซ่าเป็นไงครับ อากาศแบบนี้ทานเกี๊ยวซ่าร้อนๆนี่สุดยอดไปเลย อืม
ตอนนี้เราดูดน้ำไปหมดแล้วค่ะทุกคนกำลังจะเข้าปาก
อืม โอ้ไม่ร้อนเหรอเนี่ย ระวังลิ้นพอง
มันร้อนแต่มันก็แบบมันอร่อยนะ
โอเค เออ
อร่อยแนะนำนะคะร้านนี้ใช้ได้
โอ้ดูดีดูดี เออแน่นอึดเลย อ่าขอตัวก่อนนะครับ
ใช่ค่ะ มันกลมกลึง
แต่อันนี้ต้องหั่นหน่อยนะมันร้อน
ใช่ใช่ใช่โอ้กุ้งเนี่ยเข้าไปขดอยู่สองตัว นอนขดกลมเชียว ขออภัยนะคะถ้าใครดูตอนดึกๆเดี๋ยวเราใส่พริกนิดนึงค่ะเราใส่อันนี้เปรี้ยวๆนิดนึง
ระวังโดนเสื้อ
ใช่ใช่ใช่กลัวมากถ้าโดนเสื้องานจะเข้าเลยทีเดียว
นุ่มไหม
อร่อยมากนุ่มมากตามแป้งเข้าไป
ขอช่างภาพกินบ้าง
ได้ได้ค่ะเชิญค่ะ ตอนนี้นะคะก็กินอิ่มเรียบร้อยแล้วค่ะอยากจะบอกว่าตื่นเต้นมากเมื่อกี้นะได้เจอมาริกาแอนดรูแบบน่ารักแบบ
ท้องอิ่มแล้วครับ
nice มากเลยค่ะ แล้วยังไม่พอ
แล้วระหว่างทานอยู่เห็นเคนดริกเพอร์กินรีบวิ่งออกมาเลย <laughs> แต่ตัวเขาใหญ่มากเลยเนาะ
เคนริกเพอร์กินรีบวิ่งไปเลย จะบอกว่า ใช่ตัวตุนนี่ได้แบบขนาด
ตัวแค่อกเขาเองอะ
ขนาดตุนใส่ส้นสูงมากแล้วนะตุนยังได้แค่อกเหมือนกันเลย
ตัวใหญ่มาก
โอเค แล้วตอนนี้ค่ะ ก็ประมาณบ่ายสองเดี๋ยวเราจะต้องเข้าไป
เดี๋ยวเราเข้าทางสื่อก่อน
ใช่เราจะต้องเข้าไปในเข้าไปทาง media แล้วนะคะแล้วก็ตอนนี้ก็เริ่มแบบเริ่มมีทั้งสื่อแล้วก็เริ่มมีทั้งแฟนๆเริ่มมากันเต็มแล้วค่ะ
ใช่ครับ อืม
Who's this? Who's that? Yeah. Who, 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 who's this? Who's that? Yeah. Who, who, who's this? Who's that? Yeah. Who, who's this? Who's that? Yeah. Who's this? Who, who's that? Yeah. Who's this? Who, who, who's that? Yeah. Who's this? Who's, who's that? Yeah. Who's this? Who's, who's, who's that? Yeah. Who's this? Who's that? Yeah. Who's this? Who's that? Yeah. Who, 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 who's this? Who's that? Yeah. Who, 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 who's this? Who, who, who's that? Yeah. Who's this? Who's that? Yeah. Who's this? Who, who's that? Yeah. Who's this? Who's that? Who's that? Yeah. Who's this? Who's that? Yeah.
เมื่อกี้นะคะเราก็เพิ่งออกมาจากออฟฟิศ media ข้างล่างขึ้นมาข้างบนแล้วตอนนี้เรามาทานอาหารของ media เขามี media dining เนี่ยค่ะก็จะอยู่อย่างนี้
ใช่ครับ อยู่ด้านบนสุด
ใช่ด้านบนสุดเลยค่ะเนี่ยก็จะเห็นสนามอยู่ด้านล่างใช่ค่ะ
อยู่อยู่บริเวณตั๋วยืน
ตอนนี้เกมก็ใกล้เริ่มแล้วเดี๋ยวขอไปหาอะไรรองท้องอีกรอบนึง
ครับ
หิวแล้วค่ะเดี๋ยวถ้าไงนะคะเสร็จหลังจากนี้เนี่ยเราทานอาหารได้ทานเสร็จเราก็จะไปนั่งที่ media seat ที่เขาเตรียมไว้ให้เราโอเคค่ะ
ครับผม
Watch me work. Watch me work. Get out the dirt. You a hater, but you never gonna stop me. Yellow clout really can't block me.
ตอนนี้นะคะเราก็กำลังจะเดินกันไป media seat ค่ะ หาอยู่ค่ะ media seat โอ้ยเสียงเชียร์มันดังเหลือเกินรีบแล้วรีบแล้วรีบแล้วมาแล้ว
If you want a girl, you can have it. Never judge how you go and get it.
เพราะว่า ลองลอง โอ้มันจำชื่อไม่ได้เลยเป็น นี่ก็เพิ่งเสร็จงานกันค่ะดึกมากเลย อีกห้านาทีห้าทุ่มแล้วตอนนี้เราก็ถึงบัสแล้วค่ะเขาจะมีเป็นบัสของ
ห้าทุ่ม
media นะคะเราสามารถขึ้นรถบัสได้แล้วก็ไปที่โรงแรม Marriott เขาก็จะมีแบบ
ครับ
media เป็นแบบว่าเลี้ยง media อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะมีอาหารให้ทานถึงตีสองคือพวกเราทำงานกัน
ถึงตีสองครับ
late มากกว่าจะอัปโหลดไฟล์กว่าจะถ่ายเส่ร็จถึงห้าทุ่มนี่เราเกือบแล้วนะคะเนี่ยอีกห้านาทีเดี๋ยวไม่ทันพลาดเลยค่ะเกือบมาไม่ทัน
ใช เกือบมาไม่ทันนี่คือเที่ยวสุดท้ายแล้วครับ
เที่ยวสุดท้ายมาถึงแบบดีใจมากโอ้โหทันชอยยังชั่วไปค่ะเดี๋ยวเราขึ้นรถกัน
Whole fam got a meal till closing billion dollar deals to the bag is stamped and sealed. Uh, all this money, money, money coming.
Can I have a little bit of, of the beef? Is it the beef? Yeah, just a little bit, please. นี่นะคะเขาก็มีเนื้อแบบเป็นเนื้อแบบทำสดๆเลยค่ะโอ้ยดูดีมากน่าทานมาก That's so very good. Thank you. Yeah. โอเคแล้วเราก็เอา potato มาแล้วอันนี้เป็น potato เราเอามาแล้วเรียบร้อยโอเคแล้วก็ด้านนี้นะคะ มี cold cut กับชีสเพียบเลยค่ะน่าทานมาก อันนี้เป็นอะไร blue cheese ปะ
ใช่
น่าจะใช่ โอเค
เลือด
ข้างในนะคะก็จะมีอาหารคือเยอะแยะมากมายแล้วตอนนี้ก็มีสื่อนะคะนั่งกันยังปาร์ตี้กันอยู่เต็มไปหมดเลยค่ะ
นี่ครับ ไปสอยมาแล้ว เนื้ออร่อยมาก
มีทั้งเนื้อทั้ง cold cut ทั้งชีสทั้งผลไม้แห้งทั้ง
ใช่
baked potato แล้วก็นี่ค่ะมีขนมนี่ด้วยขออ้ำหนึ่งคำก่อน
อืม
อืมอร่อยมากเลยค่ะวันนี้งานสำเร็จลุล่วงไปด้วยอืมื
อร่อยไหม? อ ม
อัปโหลดคลิปไปเมืองไทยเรียบร้อยเพื่อนๆรอติดตามชมคลิปเรื่อยๆนะคะวันนี้ขอบคุณทุกคนมากค่ะที่ติดตามขอบคุณนะคะ
ขอทานก่อนนะครับ สวัสดีครับ